สวัสดีครับพบกับ Channel Jame Tossaporn นะครับวันนี้ก็ ตกปลาอีกแล้วนะครับอังคารที่สิบเจ็ดนะครับเจอกันที่บ่อหนุ่มเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ มาที่นี่ก็ไม่ได้เพราะอะไรนะครับว่ามาหาเรดาร์แล้วก็พาแฟนมานั่งทำงานด้วยครับเพราะว่าดีที่นี่เขามีแบบพวกปลั๊กไฟพวกอะไรให้ เสียไฟได้นะครับก็มานั่งทำงานแฟนก็มานั่งทำงานผมก็นั่งตกปลานะครับ ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะมาถึงเที่ยงเหมือนเดิมเลยเวลาเท่าๆเดิมนะครับ ไงก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าไม่พูดมากแล้ววันนี้ ตกเลย ตะกร้อที่ใช้นะครับเป็นตะกร้อเอ่อธรรมดาเนี่ยแหละแล้วผมมาใส่เป็นทุ่นเนี่ยแหละเอามาใส่ตัดใส่เอาพอดีลืมซื้อตะกร้อคอนโดนะครับ เอามาตัดใส่ เป็นตะกร้อตายชิ่งข้างครับประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยอันนี้มันก็จะลอยนะครับ เหยื่อ เพราะว่าที่ใช้แบบนี้เราจะใช้กับเหยื่อเหยื่อแบบว่า เขาเรียกว่าเหยื่อปังไส้ครับที่มันจะเหนียวเหนียวเหมือนเหยื่อนวดอะของผมส่วนที่ใช้ก็จะมีเนี่ย เป็นขนมปังไส้ แล้วก็เป็นขนมปังปั่นเอามายีให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่กับหัวเชื้อนะครับ ผสมให้มันเข้ากันนะ แล้วก็ วิธีปั้นตกก็ เดี๋ยวให้ดูวิธีวิธีปั้นตกตอนผมผสมเสร็จดีกว่านี่ผมยังไม่ได้ผสมเลย หลักๆที่มาทำตกก็ปั้นลูกไม่ใหญ่ ให้ใหญ่กว่าตะกร้อนิดเดียวนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดเกี่ยวเป็นขนมปังชิ้น ไม่ต้องเหน็บก็ได้หรือว่าเหน็บก็ได้ถ้ากลัวหลุดนะครับแต่ไม่ต้องเหน็บอะดีกว่าเพราะตีปลายกลางบ่อเนี่ย มันก็จะลอยตุ้งติ้งตุ้งติ้งเวลามันกินมันก็คือกินเลยนะครับจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็มาลุ้นอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมผสมขนมปังก่อนดีกว่าเดี๋ยวเวลามันจะนานไปกว่านี้ <laughs> จะได้ตกน้อย ครับผสมก่อนครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนใส่เหยื่อนะเนี่ยขนมปังฟาร์มเฮาส์นะ หนึ่งแผ่นผมจะตัดให้ได้สี่ชิ้นยาวๆนะครับ เนี่ยมันจะได้ประมาณนี้ได้อย่างนี้นะ พับ เป็นสามทบอะ พับเป็นสามทบเนี่ยครับแล้วก็บีบให้มันแน่นๆตึงๆครับ มันแน่นๆตึงเกี่ยวเลย เกี่ยวทบไปทบมาเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้ครับ ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็ขนมปัง กับลูกตะกร้อเราดูนะผมจะให้มันใหญ่กว่าลูกตะกร้อนิดเดียว เพื่อจะให้มันพยุงเหยื่อนะครับมันจะได้ไม่จมไว อ่าเราก็ปั้นไป ออกแนวเกือบเหยื่อนวดอะครับอันเนี้ยมันไม่เชิงว่าเป็นเหยื่อนวดไปเลยเกือบเหยื่อนวด เนี่ยนะครับลูกก็จะใหญ่กว่า แต่ก็เดิมนิดเดียวเนี่ยตัวนี้จะเหน็บก็ได้หรือไม่เหน็บก็ได้นะครับ ตามเราชอบไม่เหน็บก็ดีเวลาลงน้ำไปก็จะผิว ผิวไหว มันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ข้างเวลาปลามันมาลุมครับมันก็จะกินตรงนี้แหละ โอเคเดี๋ยวรอไปลุ้นกันเลย ไม่รอแล้วมัน มันสายแล้วนะครับวันนี้มาสายจริงๆมาดูกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับ น่าจะกินน่าจะกินอยู่ครับวันนี้แดดดีนะครับลมดีแดดดีนะครับไม่หนาว อากาศไม่หนาวเท่าไหร่ไม่หนาวเลยแหละ ลมก็เอื่อยๆนะครับไปลุย เดี๋ยวเปลี่ยนตั้งให้เอาให้มันออกไปไกลเลย เลยออกไปหน่อยเดียว ให้ไกลกว่าเดิมหน่อย ไม่แน่ใจ โอ้ลูกกระจอกอีกแล้ว ปลาเล็กเยอะเหมือนกัน
อยากได้ใหญ่ๆต้องไปกลางบ่อ
ไม่หรอกบางที ตัวเล็กมันกินก่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่กินไม่ทันเลย ตกได้เลยคนนั่งตกได้เลยหรือจะเอาขึ้นมากินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยแหละ เออไปทำเอาขึ้นมาก่อนท่านนั้นนะ
มาแล้วจ้า
ตัวไม่ใหญ่ กินแล้ว เออมีไซส์
ทำไมตัวเองรู้ว่ามันมีไซส์หรือไม่มีไซส์อ่ะ
โอ้ปลากินมันอ่ะอ๋อเปล่า นึกว่าปลากินตัวเล็กอีกแล้วเหี้ย นึกว่าใหญ่
อืม แรงเยอะเนี่ยตัวเนี้ย
ก็ว่ายเข้าข้างใน ตัวแค่นี้ชอบจังข้างใน
น้องมุดเข้าไปข้างในนั่นเลย อันนี้เพิ่งโยนไปเมื่อกี้เหรอ
เออ น่าจะได้ไซส์อยู่แหละแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ เสียดายเลย
อยากเล่นน่ะแต่กลัว กลัวมันหนัก
นะ
<laughs> เอ้ย
นี่จะวิ่งอ่ะ นะดูนิ้วน้ำเนี่ย
ไหนอันนั้นเหรอ
เออ
ถ้าตัวเองตก
โอ้กระโหกระโดด
ถ้าตัวเองตกทุกวันทุกวันมันจะผอมไหม
ถ้าไม่กินข้าวพอ
แต่น่าจะกินอ่ะ โอ้ยไม่พักเลยจ้า น้องวิ่งไม่พักเลยอ่ะ ขนาดน้องเจเป็นผู้ชาย ยังขนาดนี้
เกลียดเล่น
ฮะ
เกลียดเล่น
ระดับเสี่ยเจมแล้วไม่ขี้เกียจหรอก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวไหนก็ไม่รู้อ่ะ มองไม่ออก อันนี้น่าจะตัวใหญ่ใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้นหรอกถ้าไซส์ยี่สิบโลประมาณ ประมาณนะไม่รู้ว่าของในน้ำมองไม่เห็นเหมือนกัน ยังไม่เห็นตัวเนี่ย พอได้อยู่เห็นหางแล้ว
หน้าดำปีเลยน้อง
อุ้ยเหี้ย หางมันเลย
เห็นหางอย่างเดียวนะคะตอนนี้ ยังไม่เห็นตัวน้อง
ตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยวแหละ ที่ไม่ขออ่ะ
มีข้ามือเนี่ยตัวเนี้ยจะถ่ายไม่ทัน ตัวสวยด้วยสีโคตรขาวเลย
ปลาบึกเผือกเปล่า หู ไหนบอกยี่สิบ มาแล้วนะจ๊ะ น้องมาแล้ว ไปแล้วจ้าขอตักปลา
อันนี้ก่อนจับจับก่อน อ่าเอาอันนี้ขึ้น นี่ถึงนี่เออปิดเบรกฝั่งนี้ปิดอันนี้เลื่อนขึ้น
เนี่ย
เลื่อนอันนี้ขึ้นอ่าวัด เออ
ไอ้เหี้ย กูคิดถูกคิดผิดอยู่วะเนี่ย
เป็นไงตัวเล็กอะตัวเล็กก็ได้
ไม่เล็กเลย
เออสิ
น่าจะเล็กนะ
เล็กก็ดีไม่เมื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวเล็กตัวใหญ่สรุป
ไม่รู้อ่ะ มันไปอย่างเดียวเลยอ่ะ
ถ้ามันวิ่งออกก็ไม่ต้องสาวมันจะฝืนฝืนมันจะไอ้นี่กัน
ก็ยังบอกห้ามหย่อน
อ่ะเนี่ย ก็หย่อนมันก็ตั้งคันให้มันตึงไง เออ
ไอ้เหี้ยจับไม่ถนัด มาแล้วมาแล้ว
เออเดินเข้าไปใกล้เดินไปใกล้กว่านี้นิดนึง ไม่ใหญ่หรอกดูแล้วเนี่ย
ไม่ใหญ่สำหรับเออใหญ่สำหรับเราก็ได้ อุ้ย
ยังไงยังไง เออโอ้ยไอ้เหี้ย นึกว่าจะหล่นน้ำซะแล้วถอยหลังเข้ามา เหี้ยตกใจเลย
เหี้ย มันหมุนไม่ได้อ่ะ
ก็อย่าไปหมุนดิมันอย่างนี้มันอย่าไปหมุนมันอย่าไปฝืนมันปล่อยมันวิ่งไปก่อน โอ้โหตัวโกงตัวโกง
มันจะวิ่งมาอีกนานไหมอ่ะ
นี่ไงหยุดแล้วงัดขึ้น
หยุดแล้วเหรอ
ดันขึ้นอย่าเพิ่งหมุนงัดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยหมุนเออ เออแล้วก็หมุนงัดขึ้นแล้วก็หมุนงัดขึ้นแล้วก็หมุนไม่ใช่หมุนแล้วก็งัด หลายก๊อกก็ดูทรงแล้วไม่เข้าง่าย
ฉันต้องเห็นตัวมัน ฉันต้องเห็นตัวมัน
ตกน้ำป่ะคุณ ตกน้ำไหม
ไม่ตอบ
สองนาทีแล้วเนี่ย
โอ้ย
ตอบไปก่อนนะ อ่ะต่อหนังชีวิตอีกหนึ่งเรื่อง แม่งไปยันนู่นแล้วเข้ามาใกล้แล้วไปยันนู่นอีกแล้ว อืม
เหงื่อออกตีน
อืมจะดีดใส่หน้าไหมเนี่ย ขายบ่อนะครับ ซุ้มประมาณสี่ดีสี่สิบหก กินเรื่อยๆแรกๆเจอตัวเล็กหน่อยหลังๆเจอตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไซส์ดี เออสามสามสี่นาทีแล้วยังเอาไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ดึงกูอีกแล้ว
เรดาร์ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวได้ไม่รู้ รู้แค่ว่าเห็นตัวมันก่อน
เจะสี่นาทีแล้วเนี่ย
อ่าไม่อ่ะ
โอ้โหเอาเลยปั๊มเว้ยอยู่ดีก็ปั๊มเฉยเลย โอ้ตาย
เฮ้ยมันไปอีกแล้วอ่ะ
ตัวใหญ่อะวะ หน้าไซส์ประมาณสามสิบละดูแล้ว
มึงลองไหมมึงลองไหม
อ่าเอาเลยแต่เล่นให้จบดิ
หากูอ่อนแล้ว
ใกล้ถึงแล้วเนี่ยโหอยู่ข้างหน้าเนี่ย
มาเหนื่อยหรือกูเหนื่อยวะ
โหจะห้าทีแล้วเนี่ยตาย
กูไม่ไหวแล้ว
เอาเลยให้เล่นมาจบดิ
ยอมแพ้ได้ไหม
โอ้ตาย นี่อาจจะเห็นตัวอยู่แล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเอง <laughs> อ้าวเหรอ มันกินไง อ้าวเหรอ
เห็นหนังยางแล้ว
เห็น เฮ้ยเอาวะเอา หน้าแดงอ่ะ โอ้โหไม่ไม่ไม่เล็กเลยอะดูเลี้ยวน้ำเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ใช่เรดาร์ว่ะตัวใหญ่ว่ะ โอ้โห ไอ้สัตว์แต่ละตัว ปล่อยหย่อนเลยปล่อยหย่อนเลย โอ้ยพักปลากัน โอ้ยตัวอย่างใหญ่
อย่าว่าแต่พาปลาเลย พากูด้วย
หมดแรง โอเค
ถ้าใช่นะ
จะใช่ให้สองพันเลย
จริงเหรอ
จริงขายไม่ลอกได้ให้สองพัน
พี่เจมบอกถ้าใช่นะให้สองพัน
เรด้าไม่น่ากิน
ไวเข้ามาไวเกิน
เออมันสู้ง่าย กินคามือแล้วอ่ะถ่ายไม่ทัน
ก็กลัวแบบว่ามันไม่ได้กินอ่ะเนาะ เออเออเออ
แม่งมาสู้ข้างหน้าไว้หานึกว่าตัวไม่ใหญ่
เมื่อกี้ยังว่ายปลออยู่เลย ว่ายออกไปอีกแล้วจ้า คือยังไม่เห็นตัวนะคะตอนนี้ อืม ก็พอได้อยู่ โอเค
เปลี่ยนเหยื่อใหม่เลยก็ได้โค้ช น่าจะเล่นไปหมดแล้ว
นี่ยัง เฮ้ยตามมือ
โอ้ยหลุดแล้ววะโอ้ตัวเล็ก <laughs> ตัวไม่ใหญ่นะครับ ไปที่ขามือ โอ้ยมุดแล้ว
เอาที่ตัดโอเค
ตัวไม่ใหญ่นะ กินคามือ โอเคครับวันนี้ก็ พอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพอดีมันเมื่อกี้ช่วงเย็นๆแบตหมดนะครับผมเอาไปชาร์จแบตไม่ได้ถ่าย ให้ดูเลย กินดีมากครับช่วงยิ่งช่วงเย็นนะช่วงประมาณหลังสี่โมงเขาให้อาหารนะครับโอ้โหกินกระจุดกระจายเลย ตีไปกลางบ่อตรงที่เขาอ่อยครับตีหน้าดินเงี้ยตีตะกร้อคอนโดอะไรเงี้ยครับกินดีมาก ไม่ได้ถ่ายเลยหลังๆยิ่งยิ่งหลังๆยิ่งตัวใหญ่นะครับไซส์สามสิบประมาณนั้นสามสิบสี่สิบและไซส์สวยๆนั้นเลยครับ ตกหน้า หลาน น้องชายตกสปิวหน้าแพก็ ไซส์สวยแล้วปลานิลไซส์ตัวไซส์ใหญ่เลยหลอกสองโลสามโลประมาณนั้นนะ red tail ก็มีโดนเหมือนกันนะครับแต่เอามาขึ้นไม่ได้สายแปดปอนด์เอง ไงก็ฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้หัวเชื้อกำลังทำอยู่นะครับจะเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่ด้วยแล้วก็จะทำสติกเกอร์อะไรใหม่นะครับรอติดตามกันด้วยนะครับไงก็ กลับบ้านก่อนตอนนี้ก็ เห็นว่าไม่รู้อะ หกโมงแล้ว เริ่มมืดแล้วนะครับยุงเริ่มมาแล้วไงก็เก็บของดีกว่าอยู่ไม่ไหวยุงเยอะเกินนะครับแขนยาวขายาวก็ไม่อยู่ครับยุงเยอะ ไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับจะไปที่ไหนช่วงนี้ก็คงไม่ได้ไปไหนไกลนะครับอยู่แถวๆนี้ครับเพราะว่าปลามันก็กินดีครับอีกอย่าง ผมมาแฟนมันจะมันนั่งทำงานได้ด้วยครับบางที นั่งเอางานมาทำที่นี่นี่ได้ไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับไปบางบ่อเขาไม่มีไฟให้ใช้นะครับมีที่นี่เขามีไฟให้ใช้มี พัดลมนะครับไม่ค่อยร้อนเขามานั่งทำงานได้ครับโอเคครับไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเตรียมเก็บของกลับบ้านก่อน ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอหัวเชื้อกัน